สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปดูรถมอเตอร์ไซค์จดทะเบียนที่ถูกที่สุดนะครับตั้งแต่ผมเคยเจอมานะครับวันนี้ผมเจอกับรถตัว LION นะครับ Q2 นะครับในสเปคที่โอ้ผมอ่านสเปคแล้วผมร้องเลยโอ้สเปคนี้ทำไมราคานี้ฮะอีกหน่อยเขาไม่ต้องแต่งแล้วไงฮะเป็นสเปคตัวแบต60 โวลต์นะครับแต่เป็นตะกั่วกรด acid นะครับ5ลูก20 แอมป์นะครับแล้วก็ให้มอเตอร์มาโอ้ว้าวมาก800 วัตต์นะผมแทบจะไม่ต้องไปโมเลยครับเป็นตัวดิสเบรกด้วยนะครับอันนี้จะเป็นดัมเบรกด้านหลังนะครับแล้วก็รถเนี่ยตอนนี้มีให้เลือกอยู่1 2 3 4 สีนะครับก็คือสีน้ำเงินสีขาวสีแดงสีดำนะครับเป็นดัมเบรกหลังไฟหน้าไฟท้ายเป็น LED หมดเลยนะครับแล้วก็เป็นชุดนี่มีชุดกันขโมยพร้อมนะครับดูดิสหน้าดูดิสหน้า ดิสหน้าเบรกอยู่ดีมากแล้วก็ที่สำคัญ ยางมีมอกไทยด้วยนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็มีมอกเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ LION เนี่ยเขามีส่วนลดพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปผมนะครับแล้วก็สามารถตอบตัวเลขได้ว่าตัวเลขความเร็วสูงสุดในคลิปความเร็วเท่าไหร่นะครับก็คือความเร็วในขณะวิ่งนะครับแล้วก็เอาแชทไปในแม่บ้านซิ่งเลยนะครับก็จะได้ส่วนลดจากราคา 30,000 กว่านะครับเหลือ 20,000 ไม่ถึงครึ่งนะเดี๋ยวก็รู้ว่าเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูในเพจแม่บ้านซิ่งว่าราคาเท่าไหร่นะครับจะลงราคาไว้ในเพจแม่บ้านซิ่งนะครับแล้วก็เอาคำตอบจากใน YouTube ไปตอบด้วยนะครับในแชทนะครับทุกคนนะโอเคครับรายละเอียดของตัวรถตัวนี้นะครับก็จะมีมอเตอร์กำลังขับอยู่ที่800 วัตต์นะครับแบตเตอรี่60 โวลต์นะครับให้เครื่องชาร์จมาด้วยมีกระจกข้างซ้ายขวานะอันนี้ผมไม่ได้แกะให้ดูนะขอ เสือถอยมาคันนึง นี่ ขอดารานำโดยพี่เสือเหมือนเดิมนะ หล่อจริงคนนี้ ไปไหนสาวกรี๊ดนะฮะ พี่ไม่ได้รูดซิป เสือนั่งหน่อยขอนั่งแบบนั่งขี่ นี่เป็นไง รู้สึกว่าเป็นไงการนั่ง
สบายครับ
สบายเพราะอะไรเพราะว่าเบาะรุ่นนี้มันใหญ่กว่านี่เห็นไหมสอนสองคนสบายขอตัวใหญ่คนนี้หมอบด้วยดีสองคนนะโอ้โหนี่แว้นได้ฮะดูดิ ขอวิ่งดูสองคนเป็นไงบ้าง ไม่เห็นไงสองคน พอฟัดพอเหวี่ยงฮะ อ๋อ เฮ้ยมาต่อ นิ่มพี่ลองขับดูแล้ว
รถฟรีครับ
เป็นรถฟรีนิ่มใช่ไหม <laughs> นะครับรายละเอียดก็มีไฟหน้าไฟเลี้ยวขอดูไฟหน้าหน่อยดิ โอ้ไฟหน้ามันสว่างจัดอะ โอ้โหเป็นไง LED โคตรสว่างอะนะไปดูหลอด LED ดิ มัน LED อะแล้วตัวด้านข้างก็สว่างด้วยขอไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวตอนนี้ถึงเป็นตอนกลางวันนะก็มองเห็นนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างหลัง ไปดูข้างหลัง โอ้โหแต่ผมชอบข้างหลังว่ะ ไฟข้างหลังมันแบบใหญ่มาก นะ ใหญ่ใหญ่ผมว่าไฟข้างหลังมันใหญ่มากอ่ะ ใหญ่นะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของรูปทรงอันนี้ยังไม่ได้แต่ง ถ้าแต่งได้ผมก็ดูว่าเปลี่ยนล้อได้แล้วล้อหน้าแต่ล้อหลังอาจจะเป็นล้อเดิมๆติดรถมานะครับเพราะว่า มันเป็นล้อจดทะเบียนนะถ้าจะแต่งเราอาจจะต้องไปแจ้งจดอีกทีนะครับตัวอุปกรณ์ที่ให้มาเหมือนมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั่วไปก็คือมีไฟ ดับไฟนะครับไฟหรี่นะครับเพื่อจะให้ประหยัดไฟนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับเกียร์จะเป็นโหกดง่ายมากเลย สวิตช์เกียร์ตัวนี้แจ๋วนี่ดู อันนี้ผมชอบถ้าเป็นแบบกดๆอย่างนี้บางทีมันไม่สะดวกนะผมว่าอันเนี้ยตอนแรกนี่ผมก็งงเฮ้ยมันจะเป็นกดติ๊กหรือเปล่าแต่พอไล่เปลี่ยนเกียร์อย่างนี้ผมดีเพราะว่าบางทีกดติ๊กเราจะมารำคาญเรื่องเวลาเปลี่ยน1 2 3แต่ถ้าเราเปลี่ยน1 2 3ด้วยวิธีนี้คือเปลี่ยนได้เลยนะครับที่สำคัญตัวนี้มี P นะครับแล้วมีเกียร์ถอยหลังด้วยกดถอยหลังแล้วถอยดิถอยไหม ถอยสัก100นึงถอยได้ไหมความเร็วขึ้นอีกอ่ะ เฮ้ยอย่าขาด้านดิ <laughs> มีถอยหลัง ดีครับเพราะว่าบางทีรถบางที่เนี่ยบางคนเนี่ยมันถอยหลังไม่สะดวกรถไฟฟ้ามันถอยหลังผมก็เข้าใจว่ารถไฟฟ้ามันรถมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างมันถอยหลังยากถ้ามีถอยหลังมาช่วยเนี่ยโอ้ก็ดีมากเลยแต่มอเตอร์ไซค์มันทำไม่ได้คงไม่มีใครไปเข้าเกียร์ถอยหลังหรอก อ้าวร้อนอีกร้อนร้อนโอเคครับ ต่อไปไปดูไฟสูงไฟต่ำอันนี้มันมีให้อยู่แล้วแหละทุกรถถ้ารถมอเตอร์ไซค์ทุกคันเดี๋ยวนี้มันมีไฟสูงไฟต่ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเลิกเลี้ยวก็แค่กดนะครับไฟเลี้ยวนี่มีแสดงผลหน้าจอตรงนี้ด้วย ซ้ายขวาซ้ายขวาไม่มีเสียงอะไรนะดูฟังเสียงแตรกัน นี่มอไซค์ชัดๆลั่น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 ขอดูไฟต่ำไฟสูงหน่อยดิเสือ
ลั่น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 เลย สิบล้อร้องอ่ะ อันนี้ไปต่ำอยู่ครับ อันนี้ไปสูง
ไฟหน้าไฟหน้าเปิดไฟหน้าไฟหน้าไฟหน้าลืมเปิด ไฟต่ำ
อันนี้ไปสูง
ไฟสูง ไฟต่ำ
เนี่ยไปสูง
ไฟสูงไฟต่ำสลับกันดิ
เนี่ยต่ำ
อ๋อสูงก็ต่ำมันเปลี่ยนหลอดข้างในหลอด
นี่สูง
มันสั้นมันก็ยาว เนี่ยอยากจะถ่ายตอนคืนให้มากเลยเพราะว่ารถไฟมันสว่างมากเลยตอนนี้มันตอนกลางวันนะครับสีแดงก็ดีสีดำก็ได้นะสีดำไปดูใครชอบสีดำผมชอบโทนดำแต่รถที่ผมแกะมาตอนนี้ สีขาวก็ดูดีครับแต่สีน้ำเงินเนี่ยมันคมมากเลย นะครับมันเหมือน Honda อะไรนะเสือ
Honda Spacy i
เหมือน Honda Spacy i นะครับสำหรับรายละเอียดรถเดี๋ยวผมจะลองไปขับไปดูอย่าลืมนะครับ ถ้าอยากได้รถราคาที่ถูกมากถูกที่สุดตอนนี้ LION เขามีโปรพิเศษนะครับก็เอาตัวเลขของผมนี่แหละความเร็วนะครับ ไปให้ดูว่าได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ผมไม่ได้อะไรละเอียดลึกลับอะไรมากมายก็ เหมือนที่คนใช้นะครับรีโมทก็สามารถเปิดสวิตช์ได้ น่ากดฟ้าผ่า2ครั้งนี่เลิกใช้ก็ กดเปิดครั้งหนึ่งพกไปไหนมาไหนได้สบายนะครับรีโมทล็อกรถอัตโนมัติเปล่าเสือลองอีกทีนี้ก่อนลอง ขอลองเดี๋ยวผมกดล็อกรถนะครับ อ่ะเสือลองเข็นดิมันล็อกล้ออัตโนมัติไหม อ้าวเดี๋ยวขโมยได้ไหม เฮ้ยเอาทำไมขโมยได้อะเอาเข็นไม่ไปเลยนะ โอเค ไปเดี๋ยวผมขอล็อกขอจับคุณ <laughs> โอเคครับ กดล็อกก่อนเสียงมันดังมากเลยรบกวนคนอื่นเขานะครับไปเดี๋ยวคราวนี้ถึงคิวผมลองแล้วครับ ไปลองกันนะครับ น่ของใหม่ครับ นี่ ขึ้น60โวลต์นะนี่มีไฟเลี้ยวผมเปิดไฟเลี้ยวค้างไว้แบตเตอรี่ตอนนี้เต็มแต่ว่าหน้าจอออกมา 66.6 โวลต์ 66 โวลต์ 00 พอดีเลย คือน่าจะ ตอนแรกบิด ไม่พุ่งครับถ้ากำเบรกปุ๊บพุ่งเลยดีครับถ้าเกิดเราต้องมานั่งคอยกด P ตัวเดียวเรากำเบรกไม่ไปเนี่ย ผมว่ามันจะใช้งานยากอันนี้คือแบบว่าถ้าผมตอนนี้คือผมบิดไม่ไปถ้าผมพร้อมผมแค่กำเบรกปุ๊บ โอเคผมบิดไปเลยอันนี้ดีครับ โอเคครับไปลองกันเลย วันนี้เราจะจับระยะทางประมาณสัก5 กิโลแล้วกันเดี๋ยวผมพาทัวร์ เดี๋ยวเข้าไปองค์ประกอบอื่นต่อ อย่าลืมนะครับ ในคลิปนะครับความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับคนที่ ดูออกว่าคลิปเท่าไหร่โอ้หน้าไมล์45นะ ผมใส่3เลยดีกว่านี่ เฮ้ยผมว่ามันมี60จริงๆแล้ววะเพราะว่าสเปคมันเขียนไว้60นะครับ ต่อที่ไมล์60แล้วครับ ที่นี่50 GPS 51 GPS โอ้ เท่าไหร่เท่าไหร่อย่าลืมนะครับ ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่นะครับเอาเฉพาะตอนที่รันนะครับไม่เกี่ยวกับค่าเฉลี่ยตอนเราจับนะครับ เอา ขับสบายมากอ่ะ ถ้าปาดเบาะหน่อยนะแจ๋วเลย โอ้ แบตตอนนี้เหลืออยู่61นะครับ เดี๋ยวเราจะลองวิ่งสักประมาณ คร่าวๆอาจจะประมาณสัก6 ถึง 8 กิโล ลองดูด้วยว่ามันเป็นยังไงบ้าง ยางดีมาก ขี่รู้สึก ผมนิ่มนวลปลอดภัยยืดขาได้สุดโอ้โหนี่สบาย สายไปสายมา ไฟเลี้ยวไม่มีเสียงนะบางคนก็ชอบมีเสียงบางคนก็ชอบไม่มีเสียงนะครับ นี้เราจะไป ตลาดงิ้วลายนะ แบตเตอรี่ตะกั่วกรดมันจะไฟมันจะยุบ ตอนเวลาโอ้เจนพลังงานนี่โวลต์เพิ่มขึ้นมาเลย นี่ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าข้างในครับ ดึงดีนะ ก็ถือว่านี่เราใช้เราก็ยัง ขับได้ปกติทุกอย่าง ที่ไมค์กับ GPS เนี่ยมันจะห่างกันประมาณให้ผมดูนะประมาณ10นะครับ ตัวไมค์จะแสดงผลเกียร์ได้ชัดเจนนะฮะโวลต์เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ชัดเจนนะครับ นี่ถ้าผมเปลี่ยนเป็นแบตลิเธียมเนี่ยผมว่ามันน่าจะวิ่งกว่านี้นะครับเพราะว่าผมดูจากข้อมูลในกล่องแล้วมันน่าจะเปลี่ยนเป็น72โวลต์ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถทำความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีกอาจจะประมาณสัก น่าจะได้ประมาณ60กว่า GPS ก็เป็นไปได้นะ ขึ้นอยู่ว่าไม่รู้ว่ารถมันล็อกไว้แค่ไหนนะครับ โอ้ ตอนนี้วิ่งไป2.4 กิโลแล้วครับ น่าจะไปกลับมีเกือบ10 กิโลครับ เดี๋ยวไม่แน่อาจจะเป็นคลิปยาวหน่อย เพราะเราอยากจะรู้ว่าเราวิ่งไปสัก10 กิโลเดี๋ยวผมตัด พอผมถึง5 กิโลจากหน้าไมค์นี่ผมหยุดเลย นะครับ ตอนนี้ที่ไมค์ขึ้นอยู่ 2.7 โอ้โห แบบว่า feeling ดีมาก โอ้ดีมากครับ โห มันขี่แบบ ต้องลองขับอะ หนึบมาก โช้คก็นิ่มมาขึ้นสะพานมา โอ้โหนิ่มแบบ แต่ปล่อยมือยาวครับยาวโอ้โหยาวมาก ผมปล่อยมือได้ยาวมากครับ ถือว่า ช่วงล่างเซ็ตมาดีมากครับ แต่ที่ชอบคือความเงียบนะฮะเงียบมาก เงียบจริงๆสำหรับมอเตอร์ 800 วัตต์นะถ้าเรา modify ใส่กล่องแค่ EM 50 ก็พอ ผมว่าแค่กล่อง EM 50 นี่ก็น่าจะวิ่งอยู่ ราวๆน่าจะซัดๆน่าจะได้ประมาณสัก80 กว่าๆได้ครับเพราะล้อตัวนี้ที่ผมมองโครงสร้างแล้วมันเกือบจะเท่ากันกับตัว 1,000 วัตต์ที่มันเป็นรุ่นของ Q1 เลยนะอย่าเพิ่งไปดูถูก Q2 นะ มันเงียบมากครับ เงียบจริงๆเสียงชุดดิสเบรกดัมเบรกเงียบข้อดีของดัมเบรกหลัง นะครับก็คือเบรกจะไม่ค่อยติดบ่อยแต่ถ้าเป็นตัวดิสเนี่ยที่ผมเจอปัญหานี่มันติดโคตรบ่อยเลยฮะวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวเบรกติดวิ่งวิ่งไปเดี๋ยวเบรกติดนะ โอ้เย็นเย็นเย็น ผมใส่3ตลอดเลย ตอนนี้คือที่ไม้นี่60ผมก็ใส่3ตลอดเลยครับ ตรงนี้เป็นชุมชนแถวนครชัยศรีนะครับ วิ่งวิ่งนี่เห็นไหม แถวบ้านผมถือว่าเมืองยังสะอาดนะฮะ นี่ เห็นไหมมันเงียบมากครับ โอ้ ผมชอบยางอ่ะเนี่ยดูผมขับสิครับโอ้โห รู้สึกว่ายางมันแบบว่าโอ้โหโคตรดีอ่ะ ช่วงล่างมันแบบ ถ้าจะขับไปส่งของยังได้อ่ะแบบเอาไปดีลิเวอรี่ได้นะครับส่งเซเว่นส่งแกร็บได้นะฮะเพราะมันใหญ่ เนี่ยเทโค้งโอ้โหเป็นไง นี่ครับโอ้โหเทโค้งโอ้ โหเทโค้งได้แบบ ลึกจัดอะ ขับดีครับ นิ่มนวลมาก ดึงออกตัวนิดนึงพอหลังจากออกตัวไปแล้วก็คือนิ่มนวล มอเตอร์ประหยัดไฟแน่นอนถ้าขับอย่างเงี้ยมันเงียบด้วยแล้วไม่มีอาการกระตุกเนี่ยผมถือว่ามอเตอร์ตัวนี้มันต้องประหยัดไฟมาก ตอนนี้ที่หน้าไมล์6กิโลแล้วครับ แต่ที่ตัวนี้ยัง5กิโลแสดงว่าไมล์มันอ่อน ไมล์มันอ่อนไมล์มันอ่อนไป10มันเอาความเร็วไปคิดเป็นระยะทางแต่ตอนนี้คือความเร็วที่ GPS อ่ะของผมมันก็วิ่งอยู่20 30 40นะครับแต่ที่นี่มัน5ถึง60มันเลยระยะทางที่เนี่ยมันเหมือนจะโกงเราซึ่งรถไฟฟ้าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้เกือบทุกคันนะถึงบอกก่อนมันเป็นอย่างนี้เกือบทุกคันที่ผมเจอนะครับ เดี๋ยวดูขากลับเรา โอ้เบรกมันดึงดีมากมันเจนพลังงานกลับแบบแรงมาก เดี๋ยวเราจะดันยาวๆเลย ดูดิว่าแบตแม่ตกไหมตอนนี้แบตยังไม่ตกสักขีดเลยครับ นี่เพิ่งยุบไป1โวลต์นะ ตอนผมเบาคันเร่งมันเหลือ64นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มดันยาวๆแล้ว แต่ แซงรถเก๋งได้1คันแล้วครับเดี๋ยวต้องแซงคืนเพราะเราวิ่งได้แค่50ครับ ก็ถือว่าถ้าไม่แต่งเดิมๆมันก็พอนะ อยู่ที่ว่าระยะทางแล้วแหละว่าระยะทางมันจะได้เท่าไหร่ แต่ถ้าจากผมลองขับดูแล้วถ้ามันไม่ยุบสักขีดเนี่ยในสเปคมันก็ให้มา50กิโลนะแต่จริงๆอ่ะเราคิดแค่40พอ50มันหนักเกินไป นะครับเยอะเกินไปสำหรับ50อ๋อ โอ้ จักรยานคันนี้ถือว่าเก่งมาก ผมจะแช่เลยนะ50นิ่มมาก ไม่มีเสียงอะไรเลยอ่ะเจอหลุมอ่ะ ตอนจอดตอนนี้เหลืออยู่ที่64โวลต์นะครับหายไป2โวลต์ นี่นำได้พักครับเดี๋ยวเขาก็แซงเราครับเพราะว่าเร็วเราหมดก่อน นี่ออกตัวนี่รถไฟฟ้านี่นำหมดทุกคันเลยเว้ยเฮ้ย หลอกคันหลังมันขี่กันไม่เร็วครับจริงๆเดี๋ยวเขาก็ต้องแซงผมนะครับ อ๋อ ทิ้งไกลเลยอะ เริ่มมาแล้วเริ่มมีเสียงข้างหลังมาแล้ว นั่น นั่น แหม ถ้ามีสัก10เนี่ยไม่ได้กินผมหรอกนี่ตุย โอ้โห ผมล่อไป12โลแล้วครับตอนนี้ ถือว่ามาไกลกว่า ก็กะเวลาใกล้ๆเคียงฮะ ไง นี่โอ้โหเอาชาลีไฟฟ้ามาโชว์ สำหรับ คำตอบนะครับวันนี้ ปิดครับปิดผมปิดแล้ว ให้ดูแค่คำตอบแค่นี้ครับ แล้วไปตอบกันครับว่ารถคันนี้ความเร็วเท่าไหร่นะครับเพื่อไปขอส่วนลดนะครับ จากบริษัทได้เลยนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูความร้อนรถกันนะครับ นี่ผมให้ดูก่อนว่าตอนนี้ แบตเหลือที่64จาก66ตอนแรกโอ้หายไป2โวลต์วิ่งไป12กิโลแต่ที่หน้ามือถือผมแค่10กิโลนะครับ10กิโลนิดๆนะครับก็คือไมล์มันจะอ่อนกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ส่วนของเรื่องของล้อ เดี๋ยวมาลองจับดูก่อน ปึ๊บโอ้โหนี่อุ่นๆครับเพราะว่าเราวิ่งระยะไกล แต่ก็ไม่ถือว่าอุ่นมาก เดี๋ยวเราไปวัดอุณหภูมิความร้อนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูโครงสร้างของตัวรถว่ามีส่วนไหนที่ร้อนนะฮะ จึ๊บ ล้อครับตอนนี้ที่มองเห็นนะฮะ ล้อเหมือนจะ มีอุณหภูมิอยู่ที่นะครับประมาณ44 45ซึ่งจริงๆแล้วมันคือไม่ร้อนนะถ้าผมจับก็ที่บอกว่า44 45ก็จะมากกว่าอุณหภูมิปกติร่างกายเรานะฮะนิดหน่อยนะ ส่วนตัวยางก็ ใกล้เคียงกัน43นะครับเดี๋ยวไปดูยางล้อหน้า เพราะว่าถนนมันร้อนนะครับไปดูยางล้อหน้า โอ้ยางล้อหน้าด้านหน้านี่43ครับเห็นไหม เห็นไหมครับอุปกรณ์อื่นในรถ ไม่ร้อนนะครับเจ๋งว่าไฟยุบไปน้อยมากนะครับ เดี๋ยวผมไม่แต่งคลิปนี้ยังไม่จบแค่นี้นะก็เดี๋ยวจะมี EP 2 EP 3อีกครับก็คือจะเริ่มแต่งนะครับว่าจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับ step ไหนทำอะไรนะครับตอนนี้ก็เตรียมแล้ว ได้รถมาลองแล้วเดี๋ยวก็จะได้แต่งนะครับสำหรับเจ้าตัว LION นะครับ Q2 ผมให้คะแนนเลยว่าผมจะต้องโดนแล้ว1คันนะวันนี้แต่คันนี้จะเป็นคันแรกที่ผมได้มา test นะครับคิดว่าเดี๋ยวพอแต่งรถมีหลายคันผมจับแต่งมันหมดเลยฮะ ได้ลองแน่นอนนี่แถวนี้นี่ เป็นไงมีแต่รถไฟฟ้าครับ พื้นที่ของเราสวัสดีครับ